อนรับเข้าสู่ช่อง จ่า Channel นะครับ วันนี้เอ็มนะครับ MU9 นะครับนี่
ครับ
กำลังเดินทางไป นาลุงพลนะครับ วันนี้
วันนี้วันเสาร์ครับวันเสาร์
วันเสาร์หลังจากโอ้
จบ
ติดภารกิจทั้งอาทิตย์เลย
ภารกิจ แน่นเอียดเลยครับ
แน่นเอียดเลยกลับมายันค่ำนะครับ เมื่อคืนก็ ไม่ได้เดินทางนะครับ กลับมาก็ถึงมืด ก็เลย ตัดสินใจเดินทางพรุ่งนี้เช้านะครับ มาด้วยกันนะครับ วันนี้ save พลังงานนะครับ เหนื่อยเหลือเกิน
เหนื่อยเหนื่อยโอ้
นะครับ
ออกทั้งอาทิตย์นะครับที่เมื่อกี้
ออกงานทั้งอาทิตย์เลยนะฮะ
อาทิตย์หน้าเบาจะเบาหน่อยเนาะหลังสงกรานต์มานะผมแน่นเอียด
เต็มคาราเบลเลยไม่มีวันได้หยุดเลย วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ว่างไปเลย
โอ้ในรอบ ถึงเดือนเนาะเราไม่ได้
ในรอบเกือบ 1 เดือนใช่ครับ
มาหาลุงนะครับ
ไม่ได้ไปหาลุง
แต่ว่าก็ยังติดต่อกันตลอดนะครับ
ติดต่อติดตามสถานการณ์ตลอด
ติดตามข่าวสาร บ้านเมือง
ครับ วันนี้ก็เห็น ขน ดินขนทราย
ขนทรายขึ้นลาน
ขึ้นลานองค์ปู่ใช่ไหม้
ดานบนนะครับ
สงสัยน่าจะปูตัวหนอนนะครับ เวลา FC ไป กราบไหว้สักการะจะได้ มีที่เดินนะครับ เดินบนตัว
ก็เป็นการปรับแต่งเนาะภูมิทัศน์ไปด้วย
เดินบนตัวหนอน
จะสวยงามนะครับ
ปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ นี่ก็
พัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆ
เนี่ยพัฒนา เปิดเพลงนะครับ ดันเพลง
เพลงบาวนุเนาะ
เพลงบาวโน
อสูรฟ้านะครับ cover ของอสูรฟ้า ดอนปู่ปาริจิต
ก็อีกประมาณสักกี่นาทีครับเราถึงนี่
บรรยากาศ ประมาณ 40 นาทีน่าจะถึง
40 ได้นะครับ 40 นาทีได้
เพราะว่าก็ออกมา เลยสว่างออกมาแล้ว
ก็ตีไปเลยประมาณสัก5 โมง 5 โมง 15
ครับ
ประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันที่ นาลุง
ลุงพลนะครับโอ้โหไม่ได้ไปหลายวันน่าจะเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ ที่ดูในคลิปนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟลุง คาเฟ่นะครับ
หลายคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ไอ้ ที่ลุงไปออกข่าวเนาะ
ออกรายการเนาะ
ออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับ ส่วนคนดับนั่งเครียดนะครับ
เอาละ คนดับนั่งอิจฉานั่งอิจฉา
คนดับนั่งอิจฉานะครับ คนดังนั่งเคลียร์กัน ลุงกับป้านะครับ ตอบคำถามได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะป้านะครับ ป้านี้ตอบคำถามได้แบบ very good นะครับ ดีมากๆนะครับ ส่วนลุงนี่ก็ตอบคำถามได้ดีเช่นกันนะครับ แต่ในความคิดส่วนตัวนะครับ ป้าตอบได้ดีสุดยอดมากนะครับ โชะโชะโชะเลยนะครับ อันไหนที่ ถามมา เริ่มถามมาตั้งแต่ เรื่องคดีนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็เรื่อง ค่าวิชาชีพ แล้วก็เรื่อง เดินแสวงบุญ นะครับ
โอ้ยอดวิวเยอะแล้วนะ
ยอดวิวเยอะแล้วนะครับ
น่าจะตอนนั้นดู200,000 300,000ละ
ติดเทรนนะครับเป็นกระแสนะครับ
รายการคนดังนั่งเคลียร์ครับทาง
คนติดตาม FC พอตอก็เข้าไปชม
เอาไปชมเข้าไปคอมเมนต์เพียบนะครับ
ใช่ ให้กำลังใจลุงกันเต็มเลย
คอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะนะครับในโซเชียล
อาจารย์ก็น่ารักนะครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ แกจะใช้อะไรนะ เดียนเหรอ อ๋อแกจะพูดตัวเอง
ดิฉันเดียนว่าเดียนเป็นสไตล์
ดิฉัน เดียน ดิฉัน สไตล์นะครับ
ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์
แกถามคำถามได้แบบ ดูเดือดน่าฟังมากครับ เป็นการ ถามตอบที่ดีมากครับที่ดีมาก เพราะว่าหลายท่านหลายคนก็ข้องใจนะครับมันเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์มานี้มันเป็นข่าวดังนะครับ เรื่องค่า ต่างๆลุงก็ออกไปตอบ ตามความเป็นจริง ตามที่
สื่อก็ติดต่อมาเยอะอยู่นะเห็นลุงบอกเห็นลุงก็ไปออกรายการ
แต่
ของช่อง8นะครับ
เห็นว่าโหนก็ติดต่อ นะครับ
เพราะว่ามันกำลังเป็นกระแส
ครับเป็นกระแส
เชื่อมมาถึงลุงพลนะครับ
แต่ลุงเลือกที่จะไปช่อง8นะครับ ขนาดไปช่องเดียวนะครับ โอ้โห ออกมาดิ้นกันเป็น10 20เลยก็ว่าได้ เกินไปนะครับ
เกินไปหัวนะ
เกินไปเกินไป ไปออกรายการเฉยๆนะครับก็ มีข่าวอีกว่า YouTube ไปถ่ายเบื้องหลัง ทางรายการเอ้า
ดราม่าไป
ดราม่าไป ก่อนจะถ่ายจะอะไรเขาคงคุยกันนั่นแหละอยู่ใน
เขาขอแล้วขอแล้ว
ห้องอัด เขาขอแล้ว ช่วงไหนถ่ายได้ช่วงไหนถ่ายไม่ได้นะครับเขาก็รู้กันอยู่
ตอนตอบคำถามก็ไม่มีถ่ายนะ
ไม่มีครับก็ถ่ายแค่ตอน พูดคุยกันหยอกเล่น
ก่อน เข้ารายการ
ใช่ว่ารายการอะไร อยากให้เห็นภายในห้องอัดว่ามันเป็นกันเป็นยังไงตั้งกล้องตั้ง
สตูเนาะสตูดิโอ
สตูยังไง เหมือนห้องอัดเพลงนี่แหละ ก็อยากให้เห็นนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็เดินทางไปเรื่อยนะครับ ก็มาแจ้งข่าว
มันแก้นดีขึ้นเลยมันเกือบแล้วเว้ย
มาแจ้งข่าว อาร์ตกับเอ็มนะครับ เจอกัน นาลุง
เจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอนใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว
เจอกันแน่นอน ใกล้ถึงแล้ว เพราะว่าเห็น FC คอมเมนต์มาเยอะมากนะครับ อาร์ตเอ็มไม่ได้ไปนาลุงหรอนะครับ
โอ้ภารกิจแน่นจริงๆเพิ่งเสร็จนะครับ
ภารกิจแน่นเนี่ยเพิ่งเสร็จนะครับ ดิ่งตรงเลย นะครับ ตรงเลยที่นาลุง
ก็ช่วงสงกรานต์ก็กลับบ้านเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มาร่วม กิจกรรมที่นานะครับ ก็สนุกสนานเนาะช่วงสงกรานต์
สนุกสนานกิจกรรม happy นะครับแข่งกีฬาตักบอลโอ้
ปีใหม่ไทยนะครับผม เห็นลุงเปิดแข่งตะกร้อเนี่ย
ใช่แข่งตะกร้อ ภูมิลำเนาอยู่ใน จังหวัดสกลนะครับ
สกลนคร
มีเงินรางวัลนะถ้าผมจำไม่ผิด 30,000 20,000 10,000
แม่น
แล้วก็มีถ้วยให้ค่าสมัครแค่
500 บาท
500 500หรือ 1,000 นี่แหละ
500 500
500นะครับ16 ทีมหรือเปล่าหรือ32นี่แหละ เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ลุงอยาก จัดขึ้นมานะครับ เหมือนเป็นตะกร้อ
ต้านยาเสพติดเนาะเป็นกีฬาเนาะ
ต้านยาเสพติด ให้เยาวชนนะฮะได้
ห่างไกลยาเสพติด
มาร่วมแข่ง
ก็เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรก ที่ลุงกับป้าจัดขึ้นอาจจะมีครั้งต่อไปแล้วก็หลายๆประเภทนะครับ
ยูทูบเบอร์ลงได้หรือเปล่า
เห็นว่าได้อยู่ด้วยเห็นว่าได้อยู่ด้วย
นี่ เหรอเห็นว่าได้อยู่หรอ
เตะมาเป็นนี่แล้ว
เดี๋ยวเป็นว่า โอ้ลุงได้จัดแข่งฟุตบอลนะทีม YouTube นี่คือเรา YouTube เป็นตัวยืนนี่
ฟุตบอลเคยเสนออยู่ด้วยเพิ่นเอาไปพิจารณาอยู่แต่ว่าสุดท้ายเราออกมาเป็นตะกร้อก่อน
อ๋อ เอาง่ายๆก่อนเพราะมันแค่3
เอาตะกร้อก่อน
คนฟุตบอลเนาะ
ไม่แล้วสถานที่เราไม่มีไงสนามบอล
ใช่ใช่ครับ
สนามฟุตบอลยังไม่มีนะครับ อันนี้แข่งอยู่หน้าเล่นบ่เนี่ย
แมนครับสนามมันละ
สนามดินเลย
สนามดินละเอาแบบ signature ไง
นี่
signature ของเราแบบ
คล้ายๆกันกล้องห้วยไร่อารีนาเนาะ
ใช่ เอาแบบ อันนี้เลย
ตามภูมิประเทศไป
ตามภูมิประเทศ
ใช้ฝีมือไป
นะ
<laughs> นี่ครับประมาณนี้นะครับผม อัปเดตการเดินทางอีกครึ่งชั่วโมงถึงแน่นอน ประมาณ5 โมง